วัสดีค่ะ พบกันในรอบค่ำนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับราคาบิทคอยน์เพราะว่าก็เป็นไปตามแนวโน้มที่ได้แจ้งไว้เมื่อตอนเช้านะคะ คือราคาอาจจะเด้งขึ้นไปในระดับหนึ่ง ถ้าใครได้กำไรก็ขอให้ขายออก แล้วเดี๋ยวราคามันจะต้องดิ่งลงอีกนะคะ เท่าที่ดูจากกราฟแล้ว แต่จะมาเล่าข่าวด่วนให้ฟังค่ะ เพราะว่าตอนนี้เมื่อกี้พอดีเข้าไปอ่านข่าวต่างๆในเว็บข่าวต่างประเทศนะคะ เว็บไซต์ Wall Street Journal เนี่ยเขาได้แจ้งว่าไอ้เรื่อง Evergrande มันท่าทางจะไม่ใช่เล่นๆซะแล้ว เพราะว่ารัฐบาลกลางปักกิ่งของจีนเนี่ยได้แจ้งไปที่รัฐบาลท้องถิ่นทั่วประเทศว่าให้เตรียมตัว เตรียมพร้อมที่จะเกิดพายุหมายถึงว่าอาจจะเกิดการจลาจลหรือว่าเกิดภาวะตกงานจำนวนมากจากผลกระทบจาก Evergrande ตัวนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลปักกิ่งเนี่ยจะไม่อุ้ม Evergrande นะคะ ซึ่งน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าถ้าเกิดว่า Evergrande ล้มเนี่ยมันมีผลต่อตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกแน่นอน อันนี้เป็นข่าวที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่ารัฐบาลปักกิ่งน่าจะอุ้ม Evergrande แต่กลายเป็นว่ากลับส่งสัญญาณไปบอกต่างจังหวัดหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นทั่วประเทศเขานะคะ ให้เตรียมตัวว่าถ้ามีเกิดการชุมนุมการจลาจลอะไรขึ้นมาเพราะกรณีนี้เนี่ยให้เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ อันนี้ก็เลยน่าเป็นห่วงพอสมควร ทีนี้ไหนๆเราก็มาดูกราฟก่อนนอนกันนิดนึงค่ะวันนี้ราคาบิทคอยน์ก็พยายามที่จะฝ่าแนวต้านเล็กๆตรงนี้ไปนะคะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยน่าจะไปได้ถึง 46,000 ดอลลาร์ต่อ 1 บิตคอยน์แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในขาลงนะคะ ซึ่งใครได้กำไรแล้วออกได้ออกค่ะ ใครยังไม่ถึงทุนอาจจะต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่ามองว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยอาจจะอึมครึมอยู่นะคะ ไอ้เรื่อง Evergrande นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย ก่อนจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกราฟ Bitcoin ค่อนข้างสวยนะคะ เรามองว่าเดือนตุลาคมเนี่ยน่าจะมีการทำเอา all time high ได้ แต่ว่าตอนนี้พอตะกี้เนี่ยได้ข่าวเรื่อง Evergrande แล้วก็เลยไม่สบายใจนะคะ เลยขอแจ้งข่าวไว้ก่อนเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ